เอาไปทางไหน
สร้างรถสร้างรถ สร้างรถไปเลยนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปได้ไปได้
ลูกสร้างรุดลูกสร้างรุดไปละเด้อ เอา ไปหาสิทธิ์พี่ก่อน เอาแล้วครับเอาแล้ว วุ่นวายแล้วครับ เอา
ไป
สั่งหน่อยเข้าบ้านได้บ่
ไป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 เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ
เดี๋ยว
โอ้โห ชื่นใจ
เดี๋ยว ไป
เดี๋ยวเราต้องปิดประตูไว้ก่อนนะคะ
ไป ชื่อพร้อมไหม ไป เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คอกก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดคุณตาไม่อยู่นะคะ ต้อง ทำภารกิจแรกก่อนก็คือว่าต้องเอาไม้ลงจากรถเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ภารกิจต่อไปก็ เอามิ่งกับแม่ออกไปข้างนอก ก็จะได้ทำความสะอาดข้างในนะคะนี่ รอสักครู่ค่ะรอสักครู่นะคะ อ่ะมัดไว้ก่อน อีหนังวะ พ่อ พ่อหลาเขาบ้านเร็วแต่ครับ
ครับก่อน ฮัลโหลหนึ่ง เดิน
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาพบกัน มาดูความวุ่นวายหลังจากที่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอย
<laughs> ให้พ่ออ้วนเอากิ่งไม้ลงรถก่อนนะคะแม่
เห็นก็ไม่อยากยกเทียช่วยพัง
ถ้างั้นก็
เฮ้ยไม่
งานไม่สำเร็จ บ่แล้วเนาะค่ะเนาะ
มันก็ผิดที่ลูกพี่
พังเบิดแล้วประตู นั่นยังสิมาเล่นน้ำลายอยู่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นน่ะ
ครับก่อน หอมไก่ทอดปลาไก่ทอดปลา
โอ้โห
หอมปลาทอดมากเลย
แสดงว่าหิวข้าว
มาจุ๊บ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  เฮ้ยกินมาหรอก
อาจุบวะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเย็นดิ
อาจุบติล่ะ
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ รักน้องจุ๊บจุ๊บ
พอแล้วเต็มหัวเลยดินเลย
พอออกไปหาเฮ็ดเวียก เดี๋ยวผมรออยู่ข้างในครับ รีบๆทำงานให้เสร็จเร็วๆเลยนะครับพ่อครับ เห็นบอมีความอยากช่วยเห็นไหมนี่
ประตูข่อยพังหมดเลย
ถึกด่าอีก เพิ่น เฮ้ยขั้นพี่เนาะบัดนี้ โอ้
มันน่าได้กินฟรีครับ
แม่หางดี
มันน่าได้กินฟรี
คุณแม่โอ้โห
กินไม่เหลือกินดูกิ่งไม้ไม่เหลือเลย ไม่เหลือ
ฟินมาก โอ้ยดูสายตานาง อร่อยบ่แซ่บบ่คุณแม่ แหนมตุ้ม
ถามได้ ของโปรดประโยชน์เยอะ
แหนมตุ้มกินด้วยกินด้วยลูกขัดฟัน อาหารหลากหลายนะคะทั้งต้นสับปะรดทั้งกิ่งไม้ทั้งอ้อยทั้งหญ้านะคะ ก็จะมีเป็นอาหารเสริม ก็จะเป็นกล้วย <laughs> เป็นผลไม้นะคะแม่ เร็วๆเนี่ยครับพ่อครับ พ่อเอาลงเร็วๆเลย เดี๋ยวมารอดูความป่วนอีกรอบนึงนะคะพ่ออ้วนเอากิ่งไม้ลงรถแพบวาซาน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะภารกิจเอารถไปเก็บก่อนพ่ออ้วนว่า มาดูแหนมตุ้มต่อ มายืนอยู่มุมนี่ พูดนะ กินก็กินดีๆใจบอ แหนมตุ่ม ดึง มือดึงถึงใช่เลยนะ โอ้มาแล้วความหวังของมิ่ง <laughs> ความหวังของมิ่งเฝ้ามาเปิดประตูแน่มิ่งว่า อะไรจะได้ออกไปแลนครับ ช่างพ่ออ้วนนี่ทำอะไรชักช้าตลอดเลยไม่ทันใจวัยรุ่น โอ้ ทั้งหน้าพี่ตกอ่ะ หล่อทั้งหน้าพี่ตกล่างอ่ะ แมวล่าแมวล่า ไปอีกแล้วสำรวจแล้วครับ สำรวจอีกแล้วครับ ยังไม่รู้ จุดมุ่งหมายนะคะว่าจะไปไหน ไปเรื่อยๆก่อนครับ เออ
งาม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 
จะไปไหนจะไปไหน
งาม งามงาม ไม่จกน้ำ ไก่นะเดี๋ยวพี่ยัง ไอ้มันไก่มันเหงาป่ะเย็น
ไหน โอ้
ต้องใช้เหงาตายว่ะ
ทั้งคอกเหลืออยู่ตัวเดียว
อ่ะอีกตัวหนึ่งตายแล้วบ่
ใส่เห็นตัวเดียวเด้ล่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งอยู่
แน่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 
ตายแล้ว ท่านตาย
อย่าหลุดไปเด้อนั่นเด้อ
ถอยถอยถอย ถอยลูกถอยถอยถอยไม่ไปไปไปถอย เห็นไหมคุณตายืนมองเห็นไหม เห็นไหม
เห็นบอเห็นบอ
เห็นไหมอยู่ใกล้เลยโอ้โหอยู่ใกล้ดูเห็นไหม
ฮะ
อยู่ใกล้ดูเห็นไหม ไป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 
นั่นเอาโต๊ะขันอันนั้นไปนำ
แต่ผมมาอยู่สะพ่อเห็นไหม
เอาโต๊ะขันนั่นไปนำ <laughs> ยายไปแล้วเด้อยายไปซอยตากผ้ายาย เออเร็ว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 
ถอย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 
เร็วเร็วเร็ว เออ
ถอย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 
มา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 
ไม่เอา ถอย
ประตูด่วนประตูด่วน
ไม่เข้าไปนะไม่เข้าไป ไปไป ไม่เอา
รอเวลานี้มานานแล้วครับ
เน่เน่เน่ ไปไหม
<laughs> อยากเที่ยวป่าครับ เออ ลาเที่ยวเนี่ยครับพ่อครับ ซ้ำนี่ก็เอาดอก
บ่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 
สัมผัสธรรมชาติมิ่งวะ เหยียบบ่แม่นหยังเด้ตาจะมาดา
ไปไปไปคุณตาบ่นเลยนะ
มามามา
เดี๋ยวโดนไม่เลียวนะ
เออเออไปได้แล้วไปบัดนี้
เฮ้ย
ไปก็ได้ครับไปตัวนี้
โดนดุไหมนะ
เออ ไปอีหลีได้นี่วะสัน <laughs> โอ้ยเนาะไปทางใดอีกบัดนี้เอา
เน่เน่เน่ฮัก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 จับจับ
เอาเอา เออเออ เอาเอาเอา ไปละเจ้าไปแล้วไปแล้วไปทางไหน
สร้างรถสร้างรถ สร้างรถไปเลยนั่นน่ะ ไปได้ไปได้ไปได้
ลูกสร้างรุดลูกสร้างรุดไปละเด้อ ลูกสร้างรุดไปแล้ว
ถอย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  เหยียบเหยียบเหยียบตะปูตะปูลูกตะปูตะปู
<laughs> คิดถึงโรงเรียนครับ เอา ไปหาศิษย์พี่ก่อน คิดถึงคิดถึงคิดฮอดกัน ศิษย์พี่ ไปแล้วไปแล้ว
นี่ยังเป็นโน่นอย่างนี้
ฮะ
เป็นพระติ่งกัน
จิมาซอยจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ นี่แม่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่นี่แม่ เอ้ย
มาหาไอ้นี่ เฮ้ยถอยถอยกูโอ้ย
<laughs> มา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 
เฮ้ย ผมไม่อ้อยกินเลยพูดได้รถคุณอ่ะได้รถคุณ
มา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 
ไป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  ไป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 
ปวดอยู่บ้านแล้วบ่พ่อแลนมาปวนหอดพี่อีกเนาะค่ะเนาะ โอ้โห
นั่น นี่เพิ่งพัง
แน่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  ไปไปไป
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไปพอแล้ว เมื่อ อยู่ดากไป มาหาแนวกินแล้วค่อยได้กิน <laughs> โอ้ย
ไปหาบิดาจะหาบิเดียนว่า พี่เลี้ยงไม่ใช้บิเดียน
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากความวุ่นวายความป่วน ไว้เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ